บัญชี Facebook ของคุณถูกจำกัดการใช้งาน มันคืออะไร แล้วทำไมถึงเกิดปัญหานี้ แล้วปัญหานี้มีวิธีแก้หรือไม่ มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาอธิบายในเรื่องที่ว่า Facebook ของเรานะคะถือถูกจำกัดการใช้งาน ซึ่งตอนนี้น้ำถูกนะ ถูกจำกัดการใช้งานอยู่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ทุกคนดูนะคะ โอเค แตะเข้าไป มันจะขึ้นว่าบัญชีถูกจำกัดการใช้งาน บัญชีของคุณถูกจำกัดสิทธิ์หลายอย่าง โอเค จากนั้นให้เรากดแตะดูการจำกัด นี่นะคะ คือเขาไม่ให้เราเนี่ยถ่ายทอดสดเป็นเวลา ยี่สิบเก้า วัน ไม่สามารถลงโฆษณาได้เป็นเวลา ยี่สิบเก้า วัน และโพสต์ของเราเวลาที่เราเนี่ยโพสต์ลง Facebook โพสต์ของเรา มันจะไม่ขึ้นอันดับแรกๆในเฟซของเพื่อนนะคะ พูดง่ายๆคือว่าเพื่อนจะไม่เห็นโพสต์ของเราอะ อืม จะเห็นโพสต์ของเราน้อยลง ยอดไลค์น้อยลงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทำไมถึงถูกจำกัดการใช้งาน อ่ะแตะเข้าไปสิสักหัวข้อ อันนี้ไม่มี ลองแตะเข้าไปอีกสักหัวข้อ อ่าไม่ขึ้น อ่าขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะคือเหตุผลที่บัญชี Facebook ของน้ำถูกจำกัดการใช้งานก็เพราะว่าลงภาพนี้ อ่าแค่ลงภาพนี้ทำไมถึงโดน อืมหนึ่งเลยนะคะ ภาพนี้น้ำลงไปน้ำใช้คำที่ไม่สุภาพ น้ำใช้คำว่าตามยิงถึงบ้าน ซึ่ง Facebook เขาตรวจนะคะ แล้วทีนี้เขาคงจะเห็นควรว่าคำนี้มันไม่สุภาพนะ มันดูเป็นคำรุนแรงหรือเปล่า เขาเลยระงับบัญชีของเราค่ะทุกคน ส่วนวิธีแก้นะคะ วิธีแก้ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีวิธีแก้นอกจากเราจะรอเวลา ยี่สิบเก้า วัน หรือเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ บัญชี Facebook ของเราถึงจะสามารถไลฟ์สดได้และก็ทำอะไรได้ทำอะไรได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน